พี่น้องบอกผมหน่อย ใครรู้จักอำเภอเซกาบ้างโพสต์วิดีโอนี้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาว่าอำเภอเซกาอยู่ที่ไหนยังไง ขณะพวกเราเป็นคนไทยยังนึกไม่ค่อยออกเลยด้วยซ้ำว่าอำเภอเซกาอยู่ที่ไหน แต่ผมบอกให้มันอยู่ในจังหวัดบึงกาฬวันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้อำเภอเซกาดังไปทั่วโลก เทศกาล Latomatina เป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองบูนูเอลใกล้กับวาเลนเซียในประเทศสเปน นี่เป็นหนึ่งในเทศกาลสำคัญที่สุดในโลก ที่มีนักท่องเที่ยวท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวต่างอำเภอต่างชาติมามากมาย แต่มันเกี่ยวอะไรกับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬพี่น้องคิดว่าถ้าคนเอเชียอยากจะไปเที่ยวเทศกาลนี้ในยุโรปก็คือสเปนเนี่ยเราจะมีโอกาสไปได้ง่ายไหม ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ประเทศในอาเซียน ที่ต้องการจะมาเที่ยวอำเภอเซกา ด้วยเทศกาลลักษณะคล้าย ๆ กันคุณคิดว่าจะมาง่ายกว่าไหม ยังไงเหรอครับมาฟังกัน ก็เพราะจังหวัดบึงกาฬเป็นหนึ่งในหลาย ๆ พื้นที่ในภาคอีสานที่ปลูกมะเขือเทศ หากรัฐบาลมีความคิดที่อยากจะสร้างเมืองรองให้เป็นที่รู้จัก ไม่ใช่เฉพาะในประเทศหรืออาเซียน แต่รู้จักไปทั่วโลก เราอาจจะทำเทศกาลลักษณะ Latomatina ในอำเภอเซกาที่บึงกาฬก็ได้ เราจะได้อะไรเหรอครับ นักท่องเที่ยวที่ไปร่วมเทศกาลที่สเปนนั้นมีอยู่ประมาณ 30,000 คน แรกๆก็ไม่เก็บค่าเข้าครับ เพราะเน้นเศรษฐกิจรอบด้านที่จะดีขึ้น แต่หลังๆท้องถิ่นต้องการ limit คนเข้ามาในเทศกาลนี้ก็เลยมีการเก็บค่าเข้าเทศกาลประมาณ 500-600 บาทต่อคน เราตีแค่ 500 บาทครับกลมๆมีคนเข้ามาประมาณ 30,000 นั่นคือประมาณ 15 ล้านบาท แล้วคุณเชื่อไหมครับ เทศกาลนี้ที่เกิดขึ้นทุกปีใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น และใช้มะเขือเทศ 100 ตัน และมะเขือเทศที่ใช้ในเทศกาลนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่สุกเกินไปที่ปกติในการเพาะปลูกก็จะมี wastage พวกนี้อยู่แล้ว ผมลองชี้ให้ดูเร็วๆเฉพาะประเด็นนี้ครับ ปัจจุบันราคามะเขือเทศในประเทศไทยที่ขายอยู่ตามปากคลองตลาด ไม่ใช่หน้าสวน ราคาอยู่ที่ประมาณ 22 บาทถึง 30 บาทต่อกิโลเราตีไว้ที่เพดาน 30 บาทเลยครับ ถ้าเราสามารถเก็บค่าเข้าเทศกาลดังกล่าวได้หัวละแค่ 500 บาทเท่านั้น เราจะได้เงินถึง 15 ล้านบาท ในขณะที่เราใช้มะเขือเทศ100 ตันโลละ 30 บาท เท่ากับต้นทุนของมะเขือเทศก็แค่เพียง 3 ล้านบาทเท่านั้นกำไรไหมครับ นี่ผมไม่ได้พูดในเรื่องอื่นๆนะครับ มันยังมีผลการขยายเศรษฐกิจท้องถิ่นอีกมหาศาลมากมาย นั่นหมายความว่าเกษตรกรที่ปลูกมะเขือเทศในจังหวัดดังกล่าว จะได้อานิสงส์จากราคาที่เพิ่มขึ้นถึง 4-5 เท่าไปด้วย แล้วท่านคิดเหรอครับว่าคนจะมาแค่ 2-3 หมื่นคนหากจัดในประเทศไทย ไม่จริงครับ เพราะบึงกาฬอยู่ติดกับสปป.ลาว แล้วพี่น้องชาวไทยเองก็รักที่จะท่องเที่ยว นี่ผมกำลังประเมินแค่หน่อๆประมาณ 100,000 คนเท่านั้นนะครับ ต่อให้เราเก็บค่าเข้าคนละ100 บาท เราก็จะได้ถึง 10 ล้านบาท แล้ว GDP ของจังหวัดก็จะเพิ่มขึ้นอำเภอเซกาจะเป็นอำเภอที่ well known ระดับโลก หรืออย่างน้อยก็ระดับอาเซียน อีกสิ่งหนึ่งที่พี่น้องควรรู้ก็คือเทศกาล Latomatina ที่จัดในเบอร์นัวจัดขึ้นในฤดูร้อนมีอุณหภูมิอยู่ประมาณ 30 องศาบวกลบ ไม่ได้ต่างอะไรกับบึงกาฬเลย เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันด้านราคา แต่ประเทศเราจำเป็นที่จะต้องแข่งขันแบบ work smart not work hard ในทวีปเอเชียเรามีคนประมาณครึ่งโลกครับ เราไม่ได้ต้องการคนเป็นพันล้านคนมาเที่ยวเมืองไทย แต่เราต้องการเพียงนักท่องเที่ยว 100 ล้านคนจากทั่วโลกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องแสนสองแสนคนที่รัฐบาลจำเป็นต้องทำการตลาดให้พวกเขาไปตรงนั้นให้ได้ น่าจะเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บถูกไหมครับ ส่วนตัวผมในฐานะที่ดูแลเรื่องของการท่องเที่ยว ผมมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยเราจะทำได้ดีกว่าสเปนหลายหลายเท่า เราจะมีต้นทุนรอบด้านที่คุ้มค่ากว่า ที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาในเทศกาลลักษณะเดียวกัน นี่เป็นหนึ่งในแผนงานที่จะทำให้เมืองรองของประเทศไทยเป็นเมืองที่บูมระดับต้นๆของประเทศ ลองคิดให้ถี่ถ้วนครับ เศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปจากเทศกาลนี้ในอำเภอดังกล่าว หรือแม้กระทั่งในจังหวัดดังกล่าว จะมากมายมหาศาลเพียงใด แล้วแค่ไอเดียเล็กๆที่ผมพูดมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศมหาศาลแค่ไหน And that's 1 minute with Ram. See you next time.